สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ
เอา
ไม่หยัง
เอ็กโคไปใส่
อะไรเอ็กโค
เอ็กโคไปใส่ล่ะ
ไม่มี
สับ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 
สับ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 ทรงผมโคตรหล่อเลยนะคะ ทุกคน ใครตัดให้
เป็นแม่มัน
<laughs> มันทำไมแหว่งตรงนี้
มาข่อยแก้ให้เอาวะ ข่อยแก้ให้วะ
ประกันยายรถมาเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง
เป็นอหย่างดีว้าย ม่วนคันตีเล่นโทรศัพท์อะ
หางได้แล้วนะคะทุกคน มันเกิดจาก เสี่ยโบ๊ทไม่บอกนะคะ ช่างโบ๊ท จัดเองทำเองได้เองนะคะ มอเตอร์มอเต้ไม่ต้องสั่งละ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน
บ่มันเฮ็ดบ่ได้ดอกมัน
ขณะนี้ ได้ทำการย้ายมาเก็บงานค่ะพี่น้อง เก็บงาน ให้เพื่อนให้แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนั้นช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าฝนปีกายค่ะ พี่น้อง มันเฮ็ดบ่ได้ค่ะ พี่น้องก็เลย ได้กลับมาทำให้นะคะ เอาดินอยู่นี่ว่าแม่นพันกว่าเที่ยวบ่ค่ะพี่น้อง นี่สบวดด้ามทำได้แล้ว สุดยอด บ่ต้องเสียเงินเลย พ่วนปานน้ำหนักเพิ่นถึงได้เดี๋ยวนี้ ไปเหยียบเบรกแม่ลูกพี่ปอ วันนี้จะชวนจานปอไปซิดเบ็ดปลากดนะคะทุกคน ไม่ยอมแพ้ค่ะ จะหาเรื่อยๆค่ะ เซียนบดกับเซียนปอ เอาพี่บดค้างก็เป็นจังสั่น มันทำไมเอียงล่ะ อ๋อ เอามือค้ำเหรอ มือค้ำลง โอ้ย ข่อยละเสียวพี่น้องเอ้ย เว้อเว้อพอแล้ว พอแล้ว หน้าฝนแล้วค่อนข้างที่จะหางานยากนะคะทุกคน เลียนดินกับบัไดค่ะ จารย์อ็อดบอกว่า ถ้าหน้าฝนแล้วมีงาน จารย์อ็อดจะเผาถ่านนะคะทุกคน เผาถ่านขาย โอ้ย โอ้ โอ้ <laughs> แป้งเสียวแม่พี่โบ๊ท ฮ้องอยู่ผู้เดียวยังสิล่ะค่ะ แต่ละเทื่อ เก็บ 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 มีเบอร์บ่ แฟนจะไปหาเพิ่น ฮะ อะไรนะ
เล่นมาโค
หอบถ่านข้าว อีหยังก่ออาจารย์ เหม็นอีหยังบุ เหม็นขี้ตมบ่
เหม็น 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 เอาน้ำมันมาเติม
ถอยรถเติมน้ำมัน <laughs> ระวังลมเด้อ พอ โอ้ย ก็สิคร้านจมคักเนาะ บ่ บ่ ปานบักจานปอเนาะ เอารถถอยไปเติมน้ำมันที่รถค่ะ ฟาดเหม็นขี้ตม
ปรากฏพี่น้ำมาแล้วเด้อ เพิ่นว่า
<laughs> พากันมันหลาย
เดี๋ยวข้อยสิไปบ้านเฮียค่ะ คนเดียวไป ว่าไปก็เมียก็ได้อยู่ได้ป่ะ แต่ว่าไฟ
ตอนนี้เรามาทำงานอะไรงานฟรี
วันนี้เรามาทำงานฟรีนะคะทุกคน ทำงานฟรี
เนื่องจากเอากำไรไปหมดแล้ว
เนื่องจากเอากำไรไปหมดแล้ว <laughs> เขามาเอาอยู่นี่พ่อ2,000เที่ยวบังเฮือเสียบท2,000เที่ยวนะคะมาเอาตรงนี้
โอ้ในตอนซื้อรถมาใหม่ๆมาลงนี่ได้ป่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ซื้อรถมาใหม่ๆนะ ไปทำงานอันไอขี้โกง <laughs> โอ้ยมันต้มตุ๋นเนาะ งานแรกเนาะงานประเดิมแหม มันต้มให้ไปเหมาเนาะพอถมมันเสร็จมันไม่จ่ายตังค์ทีนี้น่ะ มันเป็นนักต้มตุ๋นมันโกหก มันโกหกหลายคนแล้วมันตัวเงินเขาเจ้า
มันไปยิงมันถิ่มรถ
ยิ่งไรมันหนีเนาะ
นะ
มันหนี
มันหนีไปหอดไซเลยนี่
มันโทษสั่งการอย่างเดียวนะมันมาเบิ่งกันเถีย
โอ้
ทำบุญ
โอ้ยมันเป็นแม่ทำบุญแล้วแนวนี้ จากละมันสั่งเงี้ยยามใดไม่โคไปทุบถิ่มยามนั่นล่ะ
ไอ้นี่ไปเก็บเห็ดได้เห็นวะ
เห็นปะ
แม่สองตัวแม่เห็นยังวะ
เห็นดำๆอ่ะ
เออ ไอ้
เดี๋ยวว่างๆจะไปบ้านจารย์อ็อดนะคะจะไปซิดเบ็ดปลาข้าวเหรอ
ลูกมันยัง แย่แล้ว เห็นยังวะ ไปข้าได้ยกบ่นี่
<laughs> คิดว่าปลายุค่านายกกันล่ะ เป็นลูกของมันน่ะ
ลูกมัน
ใช่เขาเลยปล่อย
เอาไปเลี้ยง
แล้วไปเก็บเห็ดดีไหม
จะคือบ่แม่นเห็นอัน
ว่างๆนะ งานก็ไม่มีทำ ฝนก็ทำทุกวัน ทางบ้านแม่แตงฝนตกบ่อยไหมคะพี่
ตกเหมือนกัน
รอ เซ็งจังเลย ไปดูงานเกี่ยวข้าวที่นู่นเป็นยังไงคะ
งานนะมีงานเยอะ
ใช่ เกี่ยวข้าวไหม
แต่เรา ไม่ได้ไปเจาะตอนแรก
เออต้องไปเจาะ
ถ้าเราไปเจาะตอนแรกได้หมดเลย
มันหายใหญ่บ่
ได้ละ800 เลยอยู่นู่นน่ะ
หายใหญ่บ่ห้างหุ่น
ยังไง
เจ้
โอ้ยดินเขาไม่เหมือนดินแถวเรานี่หรอก
บ่เกี่ยวไง
ดิน ดินไม่มี
บ่มีลม
ลม โอ้แต่บางว่านครูปตาเกี่ยวถึงหนามนะบุบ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 อยู่
อำเภอบ่อทองว่าแม่
เอาใหม่เอาใหม่ปีหน้าเอาใหม่ลูกพี่
เปิดไฟก็ได้อยู่
ปีหน้าไปจอดนู่นเลย
โอ้ยเราต้องไปอันนี้ก่อน
เดี๋ยวไปทำลงรถรอ
มันอยู่บ้านเฮาอยู่บ่
เอาแค่นาปรางนะนาปีไม่เอา
นะ
นาปีเกี่ยวแต่ตรงนี้ให้มันหมดเถอะ
ถ้าปีที่เกี่ยวอยู่นี่ก็บ่ทัน
แต่นาปรางไปเล่นอยู่นู่นเลย สองข้างทางลัดอย่าง บ่ได้ไปบุกปลาบุกดงดอกอยู่หัน
อืม
แถวนั้นมันสิขายอยู่แถว
FC ว่าคือบ่เฮ็ดคลิปจักเทียบูจันออดเนี่ย
มีเวลา
ผมมีเวลาครับ
ไม่มีเวลาค่ะ
ส่องไง คล้องโทรศัพท์หรอ
ทำแต่งาน
ส่องไงคล้องโทรศัพท์
ทำแต่งานนอนแต่เว้น นี่ค่ะก็มาเก็บ ให้เรียบร้อยนะคะ ให้สวยงาม
เอาเดี๋ยวมาจำไม่ได้มันจะมีมันจะจงทางไว้ประมาณซื้อนี่แหละครับ
ทางยังอีก
ทางเพิ่นเฮ็ดเลยทางทางที่เพิ่น
สิเที่ยวหม่องใดดินี่ทางแหม่สิเที่ยวทางพี่หรือเที่ยวทางพี่เดี๋ยวนี้
นี่นี่นี่ เดี๋ยวนี่ตรงลงไปนี่เขาเอาแต่นี่ขึ้นลงที่ เฮ็ดหยังกระทางเพิ่น
จักอยากน้ำเพิ่นให้ อันเพิ่นสั่งอะเฮ็ดรถเป็นหยัง
ฝนตกก็แล่นได้ดีได้อยู่นี่
พุ่นละบุกมาไปอยู่ข้าพุ่นละ พากันแล่นนี่นะ บ่ได้ออกบ่ได้บาดนี้รถไถใหญ่มาดึงออกบาด
มวนกุ๊บ
ปัดโต
ฮะ ไอ้ลงไปเคลียร์ให้นั่นกลับมาอัดคูนนี่ ครับ
ตั้งในสาพุ่นกับแม่นในเจ้างานมาพุ่นแม่นหมดเด้อพุ่น
ทางพุ่นเขาได้ไปแต่งไว้ซั่น
หลอกให้นั่น
มันสิมาหลอกตายให้เจ้าได้มาเอาอีก
<laughs> มันก็ออก มันออกไม่ได้เนาะมันทมกับฝนพอดีแหม แต่อยากออกมันแล้วพุ่นแล้วคันมีงานเนาะค่ะพี่น้องแม่นบ่ ถ้ามีงาน
เครื่องสร้างโบสถ์จ้างต่ำจ้างลอย
เออหลายช่างมาก มาขุด
ดีตัวนี้เว้ย
อยู่ซื่อสิกินข้าวไปหาบายจระบีเล่น อาร์ตลูกพี่อาร์ต
เดี๋ยวกล้วยมาตากแดดยังนอนั่ง
เอาบอกว่าเอาขึ้นรถเนาะ
โอ้ยบอกให้เอาลงจากรถ
เจ้ เอาอันกล้วยอยุรถมาขึ้นรถบ้างใช่ไหม
โบดเอ้ย พ่อจะบอกลูกไปเอาโทรศัพท์อยู่โต๊ะเครื่องแป้ง
เออ
อยู่นี่ล่ะ
อืม อะไร <laughs> ทางหำเจ้าของ
เป็นมุก
โอ้กินข้าวกระตากแดดพี่น้องเอ้ย
ข้าวตากแดด เอากลางโฮมเสียบวดกลางโฮม เออ โรแมนติก
มึงฮ่าแม่งมัน กินเบิดก่อนมึงนี่
วางยังไงวะ ว่าแม่นเน็ตกูเบิดบ่
เจ้าบ่ได้ยืน มันก็ออกจากกันมานะ เจ้าบ่ได้ซ้ำดิ
บ่
บ่ได้ซ้ำเศร้าติ
ซ้ำอะไรพันพระ
ตัวมันยังคักมันผ่า
ยังไม่กินกำลังสิแตก ยังไม่ได้กินกำลังสิแตกอยู่
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ